ว่ายน้ำกะบ่ทัน <laughs> แม่นบ่น้องกรว่ายน้ำกะบ่ทันแม่นบ่น้องวีคนสวยคนน่ารักนะคะนะขอบคุณนะคะ พี่โซเฟีย พี่หน่อยก็หัวเราะมา เดี๋ยวขึ้นไล่จักสองสามเทื่อเด็กก็อ่านบึดจำบึดจำบึดจำบึดทันดอกอย่าฟ้าวแซวมื้อนี้ขึ้นใหม่เนาะขึ้นเวทีใหม่อ่านช้าๆแหน่บ่เป็นหยังดอก <laughs> เดี๋ยวสิตกเวที คุณหวานตกลงมาหอมแดง ใส่ลาบ ในหัว ไปเอิ้นมาเลยพี่หวานมื้อนี้ท่านได้เห็นพี่หวานอยู่ สวัสดีคุณยายหน่อยนะคะ จากพี่นาวิน คุณโซเฟียบ๊ายบายจากไอ้คนรอนะคะ จอดเด้อจ้านอนอ่านคอมเมนต์นำเจ้าบ้านก่อน <laughs> พี่หน่อยก็จอดได้เลยพี่หน่อยเดินได้ตาได้พี่หน่อย จ้าสวัสดีทุกคนนะคะ จากพี่โซเฟียนะคะแม่ติดธุรกิจยาฝากบ้านด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ แม่อ้อยไม่เป็นไรนะคะแม่อ้อย คุณแม่คุณแม่อ้อยนะคะ จากแม่ยายน้องนะคะ ไม่ทักชื่อทุกคนค่ะ พิมพ์ไทยยาก ขออภัยสวัสดีทุกคนนะคะ จากพี่โซเฟียนะคะ พี่บีบีก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ อีหยังนี่อ้ายรอค่ะ สามสิบเก้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มาให้หลายบ้านเลยนะคะน้องกรณ์ขอบคุณกำลังใจยาวๆนะคะกำลังใจจากพี่บีบีนะคะ ขอบคุณนะคะกำลังใจจากพี่พลอยนะคะเพิ่งถึงสามสิบหกก็หัวร้อนบ่กำลังใจจากไอ้คนหล่อนะคะกำลังใจจากไอ้คนคนหล่อค่ะนะคะคืออยู่ใกล้กันให้ไอ้ไอ้รอเนาะไอ้รอค่ะนี่โอ้ยเจ้าบ้านหลงถีบแท้ๆเด้ออยู่ใกล้กันป่านนี้น้องสาววิบนะคะ พี่สาวกมลรัตน์ขอบคุณนะคะ มากินมะขามเทศเด้อพี่สาวกมลรัตน์เบิ่งเป็นหอมหัวแดงอยู่บ่นี่เพิ่นคือพากันเห็นหอมหัวแดงเบิดมะขามเทศเด้อนี่บ่แม่นหอมหัวแดงกำลังใจจากอ้ายคนหล่อเนาะนะคะอ้ายหล่อค่ะนะคะ เอาฮอดแล้ว <laughs> ฮอดอยู่แต่ศีรษะแหน่เด้อน้องก่อน อยากกินมะขามเทศจ้าน้องวีบนะคะ มากินเด้อค่ะ พี่สาวกมลรัตน์หวานกรอบอยู่เด้พี่กมลรัตน์บ๊ายบายจากอ้ายคนหล่อเนาะคุณกมลรัตน์สวัสดีจ้าจากแม่ยายน้องนะคะอ้ายบออ้ายบอเนาะ <laughs> อ้ายหล่อเนาะนะคะ จากแม่ยายน้อง พี่กมลรัตน์บ๊ายบายจากอ้ายหล่อค่ะกำลังใจจากพี่โซเฟียแม่น้องขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะอ้ายคนหล่อนะคะ จากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ เพิ่นเพิ่นรัดมาอ่านข้างล่างก่อนนำ <laughs> แม่นแม่นบอน้องน้องเก้าพี่โซเฟียบ๊ายบายจากแม่น้องเลนะคะกำลังใจจากไอ้รอค่ะนะคะ น้องกรณ์ <laughs> มีมีคอมไอมีสติกเกอร์ปิดปากไว้ข้างหลังพร้อมเนาะน้องกรณ์เนาะกมลรัตน์บ๊ายบายจากแม่น้องนะคะ ไอ้รอค่ะ ก็หัวเราะนะคะ น้องกรณ์อย่าแซวเด้อน้องกรณ์ขอบคุณนะคะแม่น้องเลบ๊ายบายนะคะแม่น้องเลขอบคุณที่แม่ให้กำลังใจนะคะ <laughs> สั่งว่าพี่อยู่ <laughs> น้องกรณ์น้องกรณ์กับน้องก้าวนี่มามาแซวเจ้าบ้านโดยเฉพาะแม่นบ่เนี่ย พี่สาวกมลรัตน์ขอบคุณนะคะ คุณพลอยสวัสดีค่ะจากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ อ่านแล้วมีกลับขึ้นไปอ่านข้างบนต่อ <laughs> บ่แม่นอ่านอ่านแล้วมาอ่านข้างล่างข้ามไปจักสองสามบรรทัดก็ขึ้นไปอ่านนะ <laughs> ยิงเจ้าจะบ้านตกเวทีเด้น้องกรน้องเก้าจับมือกันมาแม่นบ่นี่จับมือกันมาแกล้งเจ้าบ้านแม่นบ่นี่พี่สาวกมลรัตน์ให้กำลังใจนะคะ พี่โซเฟียให้กำลังใจขอบคุณนะคะ ทีมใจสามสิบสี่สามสิบสามขอบคุณนะคะ ทีมใจเลิกงานและบอก เลิกงานและบอกคือมาดันไล่ได้เนาะทีมใจ ขอบคุณครับสามสิบสี่สี่สิบเอ็ดครับกำลังใจจากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ สวัสดีทุกท่านครับจากทีมใจนะคะ คุณโซเฟียสวัสดีจ้าจากแม่ยายน้องนะคะ ช่างโจสวัสดีค่ะจากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ คุณทีมใจสวัสดีจ้าจากแม่ยายน้องนะคะ ทีมใจเป็นลูกชายนะ ลูกชายแม่ยายน้องนะคะ แม่ยายน้อง ทีมใจไว้ไหว้นะคะ จากไอ้หล่อโนะนะคะ คุณโซเฟียสวัสดีค่ะจากพี่สาวกมลรัตน์กำลังใจรัวๆมานะคะจักซีไหวไผก่อน <laughs> แม่นบ่อ้ายรอคะไหวบ่ถือแม่นบ่ไหวรวมก็ได้ แม่โกศลสวัสดีค่ะวิวีนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่โกศลนะคะแวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะครับ น้องกรณ์มาให้อีกบ้านนะครับ น้องกรณ์ใส่เสือกากให้กรไว้แล้วเด้อน้องกรณ์ล็อกไว้แล้วเด้อไอ้รอเนาะก็หัวเราะมานะคะ แสดงว่าจับมือกันมาแกล้งเจ้าบ้านได้แทนน้องกรณ์กับน้องเก่านี่แม่นบ่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณนะคะ แม่โกศลนะคะ หัวเราะมาแน่ๆเลยจับมือกันมาแกล้งเจ้าบ้านแน่ๆเลยใช่ไหมน้อง